เอาละครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Anime Vanguards กันอีกแล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้ครับผมจะมาสอน เอ เอฟ เค Reroll ใน Challenge รูปแบบใหม่กันนั่นเองนะครับ ก็เรียกได้ว่าไม่ได้รูปแบบใหม่หรอกก็ในคลิปที่แล้วนะครับ หรือว่าคลิปที่ผมเนี่ยสอนหา reroll ไป คือมันโดนแก้ไปแล้วนั่นเองนะครับ ก็คือเวลาเรากด replay นะรอบนี้เนี่ยมันจะเปลี่ยนด่านให้นั่นเองนะครับ ซึ่งเราจะสามารถแก้วิธีการเปลี่ยนด่านได้ยังไง เราถึงจะสามารถฟาร์ม reroll ได้แบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนเดิมนะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าผมเนี่ยทำยังไงนะครับ อย่างแรกเลยครับสำหรับตัวละครที่เราจะเอาไป เอ เอฟ เค จะมีทั้งหมด สอง ตัวนะครับ หนึ่ง ตัวแรกครับ เป็นตัวทางเลือกนะ จะเอาตัวไหนไปก็ได้นะครับ หนึ่ง เลยตัวของอูริวครับ แล้วก็อีกหนึ่งตัวจะเป็นตัวของเดลต้าครับ สอง ตัวนี้จะเป็น สอง ตัวที่สามารถนำไป เอ เอฟ เค ใน Challenge แล้วเวลาเปลี่ยนด่านเนี่ยสามารถทำให้เราเนี่ยเล่นชนะได้ในหลาย ๆ ด่านนั่นเองนะครับ แต่ เอ เอฟ เค Challenge นะรอบนี้มีข้อเสียอย่างหนึ่งตรงที่เวลามันเปลี่ยนด่านไปมาก ๆ แล้วเนี่ย เวลาไปเจอบางด่านนะครับ เวลาไปบางทีอ่ะมันอาจจะบั๊กนะครับ ซึ่งพอมันบั๊กเนี่ยเราจะไม่สามารถฟาร์มด่านด่านนั้นได้นะครับ ซึ่งมันก็ต้องแบบว่าให้ด่านนั้นนะมันผ่านไปก่อนเราถึงจะแบบว่าเอ่อฟาร์มต่อไปได้นะครับ ต้องให้ไม่เจอด่านที่มันบั๊กอะเออถ้าถ้ามันไม่เจอด่านที่มันบั๊กเนี่ยมันสามารถฟาร์มได้แบบยาวๆเลยนั่นเองนะครับ แล้วก็วิธีนี้หรือว่าการฟาร์มแบบนี้จะฟาร์มไม่ได้ก็ต่อเมื่อเจอด่าน Sand Village นะครับ หรือว่าด่านนารูโตะนั่นเองนะครับ ซึ่งไอ้ด่านนารูโตะเนี่ยตัวของเรานะครับ มันจะไปเกิดณอยู่ตรงบนหลังคานะครับ ซึ่งบนหลังคาเนี่ยมันไม่สามารถวางตัวละครของเราได้นั่นเองนะครับ มันก็อาจจะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถวางตัวละครเพื่อที่จะฆ่ามอนได้ นั่นแหละประมาณนั้นนะครับอ่ะแล้วก็อีกด่านหนึ่งนะครับ จะเป็นด่านที่ผมมองว่าเดลต้ากับตัวของอูริวเนี่ย damage เนี่ยมันไม่ค่อยไหวสักเท่าไหร่นะครับ ก็จะเป็นด่านของบูอ่าพวกด่านบูทั่วๆไปเลยนะครับ เพราะว่าบูเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วนะ ทุกๆคนก็น่าจะรู้กันดีอยู่แล้วว่าอ่าบอสมันเนี่ยเลือดเด้งเยอะเสียเหลือเกินครับ ซึ่งแน่นอนครับมันไม่สามารถตีบอสตายได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วนะสำหรับสองตัวนี้นะครับอ่ะแล้วก็ถามว่าถ้าให้เลือกตัวละครสักหนึ่งตัวเนี่ยให้ผมแนะนำเป็นตัวไหนมากกว่ากัน ผมแนะนำเป็นเดลต้าจะดีที่สุด เพราะว่าเดลต้าเนี่ย ดี พี เอส ค่อนข้างจัดกว่าตัวของอูริวนั่นเองนะครับ ซึ่งอูริวเนี่ยมันตีช้านะครับ ถ้าอูริวเนี่ยมันตีไวกว่านี้แล้ว damage มันเยอะกว่านี้เนี่ยผมมองว่ามันก็อาจจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ดีพอๆกับเดลต้าเลยนะครับ แต่ณตอนนี้ผมแนะนำเป็นตัวของเดลต้าดีที่สุดนะครับอ่ะก็คือผมจะใช้แค่ตัวของเดลต้าตัวเดียวเท่านั้นนะครับ ก็ stat ตามนี้เลยนะ stat จะเป็น Z บวกแล้วก็ เอส เอส นะครับ ซึ่งจะเป็นจะใช้เป็น stat อะไรก็ได้แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะครับ แต่ต้อง evo ตัวละครมันด้วยนั่นเองนะครับ แล้ว buff ถามว่าใช้อะไร แล้วแต่คุณผู้ชมเลยว่าจะไปสุ่มอะไรให้มันนะครับ ก็เป็น buff ลุงนู่นนี่นั่นมันก็จะทำให้เราเนี่ยเล่นผ่านง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ อย่างที่บอกไปถ้าเจอไอ้สองด่านที่ผมพูดไป Sand Village กับด่านบูไม่สามารถผ่านได้เลย คือโอกาสผ่านนี่เรียกได้ว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเจอด่านพวกนั้นก็ต้องรอเอ่อให้ด่านนั้นเนี่ยมันจบไปก่อนหรือผ่านไปก่อนนั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนแหละ คือทุกๆครึ่งชั่วโมงมันก็เปลี่ยนด่านอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะสามารถฟาร์มได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่ดีนั่นเองนะครับ อ่ะ มาดูกันดีกว่าครับว่าผม เอ เอฟ เค ยังไง เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวผมจะไปสอน เอ เอฟ เค ในโปรแกรมจำลองเหมือนเดิมนะครับ Nemo Shop มีบริการรับฟาร์มใน map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น เอ วี จี หรือว่าจะเป็น เอ อาร์ เอ็กซ์ ปลอดภัย น่าเชื่อถือ โดยมีผู้ใช้งานมากกว่า หนึ่งแสน คน มีบริการในทุกรูปแบบเพื่อรองรับสายเติมเกมแบบพวกเรา กดที่ลิงก์ใต้ description ได้เลยครับ อ่ะ ก็ตัดกันมาที่โปรแกรมจำลองนะครับ โปรแกรมเดิมเลยที่ผมใช้นะ เป็นโปรแกรมของ Mumu นั่นเองนะครับ แล้วก็โปรแกรม Auto Click ที่ผมจะใช้จะใช้เป็น Auto Clicker นั่นเองนะครับ ก็หลายๆคนเนี่ยเขาพูดกันมาว่าไอ้โปรแกรมตัวนี้เนี่ยมีสิทธิ์โดนแบนใน map สูงมาก เพราะฉะนั้นคนใช้ก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ แต่สำหรับส่วนตัวที่ผมใช้มาเนี่ยไม่เคยโดนเลยสักครั้งนะครับ เออ ปะมาดูกันว่าผมเนี่ย เอ เอฟ เค กันยังไงนะครับ มาดูกันดีกว่าครับว่าด่านที่ผมเจอนะตอนนี้คือด่านอะไรนะครับ ก็ตัดกันเข้ามาในเกมนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับผีหัวขาดไม่ใช่ map มันโหลดช้านะครับ เออ ก็อ่าบางทีเนี่ยเวลาเราเปลี่ยน map นู่นนี่นั่นเนี่ยอาจจะ bug มองไม่เห็น map มันก็อาจจะทำให้เราเล่นไม่ผ่านได้นั่นเองนะครับ ก็อ่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะเริ่มต้นใหม่แบบไม่เดินแล้วกันอ่ะสมมุติว่าผมมาเล่นใช่ไหมแล้วผมไม่เดินเลยนะ ผมจะ reset spawn ใหม่ก่อนแล้วกันนะเออก็คือเวลาตัวเรามาเนี่ยมันจะมาแบบนี้แบบอยู่ดีมันลงตัวมาอย่างนี้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเริ่มเซตกันเลยนะครับ ปุ่มที่หนึ่งครับไปปุ่มที่หนึ่งผมจะเซตไปเป็นปุ่มนี้ก่อนนะครับ แล้วอย่างอย่างเช่นเคยครับ ปุ่มที่สองจะเป็นปุ่มตัวละครนะครับ อย่างตัวของเดลต้านั่นเองนะ แล้วก็วางตรงไหนก็ได้นะครับ พยายามวางหลาย ๆ จุดนะครับ วางให้มันแบบหลาย ๆ จุด วางให้มันเยอะเข้าไว้นะครับอ่ะก็ลองเล่นกันดูไปก่อนนะ ประมาณนี้นะครับ ให้มันเป็นจุดประมาณนี้ แล้วก็มาวางตรงนี้เหมือนเดิมครับ เลขสี่วางตรงจุดวางนะครับ แล้วก็เลขห้าวางตรงจุด cancel นะครับ นี่อ่ะลองดูก่อนนะว่าว่ามันวางตัวได้ไหมอ่ะวางตัวได้แล้วนะครับหนึ่งตัวนะ แล้วเราจะทำอะไรต่อครับ แน่นอนครับ เราจะอัปเกรดตัวละครครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาจิ้มตรงตรงจุดเดิมนะ อ่ะก็จิ้มไป จุดที่หกนะ อ่ะพอจุดที่หกได้แล้วใช่ไหมจุดที่เจ็ดครับ อัพเป็นจุดอัปเกรดนะครับ นี่ ตอนนี้เราได้หนึ่งตัวละครแล้วถูกไหมหลังจากนี้เราก็มาสร้างพื้นที่หรือว่าสร้างเส้นทางให้เราแบบว่าเล่นได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ ก็เอาตัวที่สองนะครับ เอาไว้ปุ่มเดิมเลย ปุ่มเลขแปดทับปุ่มที่สองนะครับ แล้วก็ วางจุดไหนก็ได้ที่คุณผู้ชมคิดว่าวางได้นะครับคือวางไปเลยหลายๆจุดอ่ะเออจุดไหนวางได้ก็วางวางไปเลยนะครับนี่ก็ตามผมมาได้เลยนะครับหรือว่าจะสโลว์คลิปดูก็ได้ว่าผมเนี่ยเซตยังไงอะไรยังไงนะครับก็ตามมานะเพราะว่าผมจะทำกันแบบไวๆเลยนะครับเออนี่ครับประมาณนี้นะอันนี้ก็จะเป็นตัวที่สองเนาะอ่าเดี๋ยวผมดูปุ่มแป๊บนี่ประมาณนี้นะครับเราก็จะวางประมาณนี้เลยอ่ะมาดูกันว่าตัวละครเรามันจะลงหรือเปล่าอ่ามันลงตัวละครนะครับอย่างที่เห็นนะครับมันลงมาอย่างนี้เนาะ อ่ะแล้วก็ปุ่มที่สิบสามมันก็อยู่ในปุ่มอัปเกรดเป็นที่เรียบร้อยแล้วถูกไหมอ่ะเรามาทำเพิ่มครับเราต้องมาทำเพิ่มอีกสองตัวนะครับซึ่งถึงแม้ว่าตัวละครเนี่ยมันจะวางได้ทั้งหมดสามตัวก็ตามแต่ผมแนะนำว่าวางหลายๆจุดจะดีที่สุดนะครับอ่ะจุดต่อไปนะครับจุดที่สิบห้าผมจะวางณจุดตรงนี้นะครับ นี่ประมาณนี้เนาะแล้วก็จุดที่สิบหกจะเป็นเหมือนเดิมครับเป็นจุดวาง จุดที่สิบเจ็ดจะเป็นจุด cancel แล้วเสร็จปั๊บจะเป็นจุดอัปเกรดของมันก็ทับมันไปแล้วก็จุดอัปเกรดนะครับประมาณนี้อ่าอันนี้ก็จะได้เป็นจุดที่สามแล้วนะครับอืมตอนนี้คือตัวละครเนี่ยมันวางได้สูงสุดทั้งหมดสามตัวถูกไหมอ่ะเท่ากับว่ามันวางทั้งหมดสามตัวเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็เท่ากับว่าวางตัวไม่ได้เพิ่มแล้วนั่นเองนะครับแต่ผมจะเพิ่มจุดอีกสักหนึ่งจุดเพื่อกันว่าจุดที่เราลงไปเนี่ยเวลามันเปลี่ยนด่านเนี่ยมันไม่สามารถลงตัวละครได้ผมจะลงอีกหนึ่งจุดนะครับ นี่ก็เอาไว้ประมาณตรงนี้ก็ได้นะครับเพื่อความชัวร์ว่าเราจะสามารถลงตัวละครได้ทั้งหมดสามตัวนั่นเองนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ อืม ก็วางไปเลยนะครับ อัปเกรดนี่อ่ะมาดูกันเป็นยังไงว่าจุดมันโอเคหรือเปล่านะครับ ผมว่าน่าจะโอเคแล้วนะก็คือถามว่าทำไมผมต้องใช้ตัวของเดลต้าคือตัวของเดลต้าเนี่ยเวลามันอัปเกรดไปถึงอัปเกรดห้าแล้วเนี่ยเดลต้ามันจะตีได้ทั้ง map นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนครับเดลต้าเนี่ย มันกระโดดตีทั้ง map แน่นอนครับมอนพวกนี้ก็เรียบร้อยอ่ะแป๊บเดียวตายนะครับแล้วมันก็เลยทำให้เราเนี่ยสามารถ เอ เอฟ เค ได้แทบทุกด่านเลยนั่นเองนะครับที่มันเปลี่ยนด่านไปนั่นเองนะแต่อย่างที่ผมบอกไปมันจะแพ้พวกด่าน Sand Village ที่มันเกิดบนหลังคานะครับซึ่งตัวของเราเนี่ยไม่สามารถวางตัวละครได้นั่นเองนะครับเออแล้วก็อีกด่านหนึ่งจะเป็นด่านบูนั่นเองนะครับซึ่งไอ้ด่านนี้แน่นอนครับบอสมันเลือดเด้งเยอะมันไม่สามารถ ตีบอสตายได้อยู่แล้วนะครับนอกจากเออ ผมว่า buff โบนัสก็ก็ยากอ่ะเออเออก็ก็ยากอยู่ดีนะครับอ่ะก็สำหรับใครทำสี่จุดครบแล้วแล้วอยากได้จุดที่ห้าเพิ่มก็ไปทำกันเอาเองนะครับแต่สำหรับผมผมใช้แค่สี่จุดก็สามารถวางได้ครบหลายๆด่านแล้วนั่นเองนะครับพยายามวางให้มันทั่วแมปอ่ะเออประประมาณนั้นนะครับก็คือถ้าคุณผู้ชมอยากเอาให้ช่วยก็ตั้งเพิ่มได้เลยเนี่ยตั้งตั้งหลายๆปุ่มอ่ะคือตั้งเยอะๆอ่ะเนี่ยตั้งให้มันมีแบบหลายๆที่นะครับแบบ เราวางตัวละครได้หลายๆที่อะไรอย่างนี้นะครับเผื่อแบบตัวละครที่ เพื่อด่านที่เราไปเจอนะครับเป็นด่านที่เรายืนณจุดที่เราไม่สามารถลงตัวละครไปณจุดจุดตรงนั้นได้มันก็จะไปลงณจุดตรงตรงอื่นแทนนั่นเองนะครับ เออก็ประมาณนี้นะเนี่ยครับตั้งไปหลายๆจุดเลยนะ นี่ อืมตั้งไปนะครับเหมือนเดิมครับก็อย่าลืมตั้งปุ่มอัปเกรดนะครับย้ำนะว่าปุ่มอัปเกรดสำคัญมากนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่อัพเดลต้าถึงขั้นห้าเราจะไม่สามารถเล่นจนจบได้นั่นเองนะครับจะเห็นได้ว่าพอเดลต้าอัพถึงขั้นห้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยเห็นไหมมันตีมอนไกลมากนะมันตีมอนนู่นอะแป๊บเดียวมันก็ตายแล้วเห็นไหมสบายแล้วซึ่งถ้าเรามาเจอกับพวกที่ด่านที่เราจะต้องไปตีรูปปงรูปปั้นเนี่ยเดลต้ามันตีให้หมดเลยครับรูปปงรูปปั้นอะไรมันเคลียร์เละเทะหมดอะเออมันแบบมันไปไล่ไถเขาเละเทะไปหมดเลยนะครับแม้แต่จะเป็นด่านพวกเอ่อชิบูย่า Station นะครับอย่างเอ่อที่เราจะต้องไปตีตัวของมาฮิโตะเพื่อที่จะทำให้เอ่อรถไฟมันหายไปอ่ะอันนั้นเดลต้ามันก็กระโดดไปตีมาฮิโตะจนตายเหมือนกันนะครับเออก็ ผมถึงบอกว่าตอนนี้เนี่ย เดลต้าเป็นตัวที่เหมาะกับการ เอ เอฟ เค ที่สุดแล้วเหมาะกว่าตัวของอูริวอีกนะครับเพราะว่า ดี พี เอส มันค่อนข้างที่จะแรงแล้วบวกกับตัวมันค่อนข้างที่จะเก่งกว่าตัวของอูริวนั่นเองนะครับ อ่าก็อย่างที่เห็นนะครับบอสโผล่มาแล้วเนาะอ่าเลือดบอสก็แสนหกนะครับแต่บอสมีโล่แป๊บเดียวแตกเห็นไหม อืมก็ปล่อยไปเลยนะครับ เห็นไหมคือบอสยังไงก็ตายร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะมันไม่ไหวอยู่แล้วบอสอ่ะ คือมันตีทั้ง map ขนาดนี้กว่าบอสมันจะเดินไปถึงนู่นก็เรียบร้อยอ่ะแตกพายนะอ่ะก็อย่างที่เห็นนะครับคือเอ่อเราต้องระมัดระวังตรงนี้ด้วยนะครับปุ่มล็อบบี้ห้ามโดนเด็ดขาดเพราะฉะนั้นผมจะเลื่อนปุ่มมานะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเอ่อเราจะ เอ เอฟ เค ไม่ได้นะครับเราก็พยายามแบบว่าเช็คปุ่มนะว่าเอ้ยปุ่มไหนมันไปโดนปุ่ม เอ เอฟ เค หรือเปล่าอ่าพยายามเช็คนะอืม อ่ะไม่มีปุ่มไหนโดน เอ เอฟ เค ถูกไหมเราก็จะมาตั้งปุ่มสุดท้ายเป็นปุ่ม replay นั่นเองนะครับซึ่ง ปุ่ม replay เวลามันครบสามสิบนาทีมันจะย้ายด่านซึ่งไม่เป็นปัญหากับตัวของ Delta อย่างที่ผมบอกไปอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าว่าต่อไปเราจะเจอด่านอะไรแล้ว Delta จะไหวหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับเดี๋ยวผมจะเอ่อจับเวลาแล้วก็กอไปแล้วกันนะครับไปไปดูกันเลย
Two thousand years later.
ก็จะเห็นได้ว่าเราได้ทำการเปลี่ยนด่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งมันก็เป็นด่านที่เราไม่สามารถเล่นผ่านได้อย่างนี้นั่นเองนะครับ <laughs> คือด่านนี้นะครับอย่างที่เห็นนะว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะเกิดบนหลังคาบ้านนั่นเองนะครับอันนี้คือเอ่อ ถ้าด่านมันมาอย่างนี้เนี่ยทำใจไว้เลยว่าแพ้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะดูดิคือมันไม่มีจุดวางให้ตัวของเดลต้าได้เลยนั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยลอง set macro ดีๆแล้วให้ตัวละครเนี่ยมันเดินไปสักเอ่อให้มันเดินไปให้มันเดินลงไปข้างล่างได้เนี่ยมันก็จะทำให้ดีขึ้นแต่ภาพมันบั๊กอย่างเงี้ย <laughs> คือภาพมันบั๊กอย่างนี้นะครับ ก็เอาเป็นว่าคือมันสามารถ เอ เอฟ เค ได้นะครับ แต่คืออย่างที่เห็นนะว่าเอ่อภาพมันจะบั๊กแบบนี้เลยนะ ถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมเนี่ย เอ เอฟ เค ทิ้งไว้นะครับ แล้วคือถ้ามันมาอยู่ในด่านของ Sand Village นะครับ หรือว่าเป็นด่านของบูเนี่ย แน่นอนครับ สองด่านนี้ไม่สามารถเล่นผ่านได้อย่างที่เห็นนะครับ เพราะว่าจุดเกิดมันไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ แล้วบวกกับด่านบูนะครับ เป็นด่านที่บอสแม่งตายโคตรยาก มันก็เลยไม่สามารถ เอ เอฟ เค ในสองด่านนี้ได้นั่นเองนะครับ ก็แต่ถ้าเกิดว่าเป็นด่านอื่น ผมพูดตรงๆเลยว่าผ่านแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือเดลต้าตัวเดียวเอาอยู่แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่จำเป็นจะต้องเอาตัวอื่นลงมาตามด้วยก็ได้นะครับ หรือว่าจะเอาให้ชัวร์เนี่ยก็เอ่อเอาตัวตังมาด้วยก็ได้ แต่ผมมองว่าไม่ควรอ่ะ มันรกนะ เออ มันรกหน้าจอนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวตัวละครของเราเนี่ยมันไม่มีพื้นที่ในการวางตัวของเดลต้าประมาณนั้นนะครับ อ่ะ ก็มาบอกวิธีแล้ว เอาไปลองทำตามกันเอาเองนะครับ ไปปรับวิธีการชงการใช้กันเอาเองนะครับ แล้วถ้าถามว่าตัวละครตัวอื่นใช้ได้ไหม ไม่ได้นะครับ ใช้ได้แค่สองตัวนี้เท่านั้น คือตัวของอูริวกับตัวของเดลต้า แต่ถ้าอยากเอาตัวที่สามารถผ่านได้หลายๆด่านมากๆเลยเนี่ย ผมแนะนำเป็นตัวของเดลต้าตัวเดียวเท่านั้นนะครับ เออ ไม่สามารถเอาตัวอื่นมาแทนได้นะครับ เออ เพราะว่าด่านมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ แล้วตัวของเดลต้ามันตีได้ทั้งแมปนั่นเองนะครับ โอเค ก็ถ้าชอบเนี่ย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วคลิปต่อไปจะเป็นอะไรนั้น ก็รอติดตามกันนะครับ ไปแล้วครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย